Nothing you have done was
None can oppose me. Ugh, vile flower. Death take you.
Suffer. Darkness awaits.
Oh, the sweet taste of victory. None can oppose me. All part of my plan. None can oppose me.
Your flesh!
Suffer! Give up or
เติมเกม Path of Exile สอง เติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมให้บริการแล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง ยู จี Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Path of Exile สอง นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม วันนี้เราอยู่กันใน Build Black Flame Ember Build Salad นั่นเองครับอ่าสังเกตที่ต้นคลิปนะครับ ตัวลูกไฟนะครับจะกลายเป็นสีม่วงๆใช่ไหมครับอ่าจะเป็นการโจมตีแบบ Chaos นะครับ ซึ่งสกิลทั้งหมดอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นสกิลไฟนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ build ดีกว่านะครับสำหรับตัวละครของ Sigma ก็อยู่ที่เลเวล เก้าสิบหก นะครับ มีค่ากันธาตุที่เล่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ต้นคลิปนะครับ เล่นแบบไฟ ห้าสิบ กว่าเองนะครับ โค เจ็ดสิบห้า นะครับ ล้นๆมาเลยนะฮะ ยังไม่ได้แก้สักทีนะครับตรงนี้ แล้วก็มี Lightning นะครับ หกสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีกัน Chaos อยู่ด้วยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย status ตัว main stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารู้เกี่ยวกับ mechanic ของคลาสกันดีกว่านะครับว่าคลาสเนี้ยมันเล่นกันยังไงนะฮะ ตัวสกิลหลักนะครับก็คือตัว Ember Fusillade ตัวนี้นะครับ ให้เราแบบปล่อยเป็น main skill ประมาณนี้นะครับ เป็นการร่ายลูกบอลรอบตัวเราแล้วก็ยิงออกไปข้างหน้านะครับ ผลของ gem sup บาง gem นะครับ จะทำให้ตัว Fusillade นะครับ กระจายออกไปรอบตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนสกิลรองนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ fireball นั่นเองครับ สังเกตว่ามันจะมีการกระจายตัวของ fireball ด้วยเมื่อเรายิง fireball ออกไปนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีเทคนิคการเล่นอยู่นะครับ เบื้องต้นบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็คือการ Ember Fusillade อย่างเงี้ยนะครับ ยิงไปอันนี้เป็นความแรงที่สามารถเจาะเดี่ยว หรือว่าจะยิง monster ธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่าตัวสกิล Ember นะครับมันไม่ครอบคลุมหรือว่าไม่กระจายตัวทำให้เคลียร์ยาก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาสกิล fireball มาช่วยนะครับ แต่เบื้องต้นอ่ะ fireball ใน patch เนี้ยนะครับมันไม่กระจายตัวนะครับ มันอาจจะต้องเก็บ Infusion นะครับก็คือลูกไฟเม็ดแดงๆนะครับด้วยการกด Snap นั่นเองนะครับ อย่างซิกมาก็ติดสกิล Snap ไปแต่ว่ามันเป็นรูปนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังภายหลังนะครับ เวลาเราทำการ burning นะครับหรือว่าทำการเผาให้มันติดสถานะไฟไหม้นะครับโดยการใช้ fireball หรืออะไรก็ช่างที่ติดสถานะไฟไหม้นะครับให้เรากด snap ตรงนี้นะครับกดไปปุ๊บนะครับจะทำการระเบิดของตัวที่ติด burning แล้วทำให้ลูก infusion ตกที่เป็นลูกไฟสีแดงๆให้เราเก็บแล้วก็กดยิง fireball นะครับมันก็จะทำการกระจายตัวนั่นเองครับอันนี้ก็คือเทคนิคในการเล่นนะฮะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะสอนเทคนิคในการเล่นอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสกิลดีกว่าครับ ในส่วนของสกิลนะครับจะเป็น passive ของตัว Blood Mage อยู่แล้วนะครับก็คือ Life Remnant นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการตีมอนและมีโอกาสได้เลือดตกลงมาให้เราเก็บเพื่อเพิ่มเลือดนั่นเองครับ support กับตัว Harmonic แล้วก็ตัว Remnant สองตัวนี้นั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ที่พูดเมื่อกี้เป็นสกิล Snap ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราได้เอาตัวสกิล Snap นะครับมาใส่กับตัวสกิล Spell Linger ถามว่า Spell Linger เอามาจากไหน เอามาจากตัวนี้นะครับ เป็นอาวุธนะครับที่ชื่อว่า Dueling Ward นะครับตัวนี้นะครับ มันจะมีสกิลที่ติดอาวุธนะครับ ให้เราเอาสกิลมาใส่ตรงนี้นะครับ จะเป็นการเก็บพลังงานนั่นเองนะครับ แล้วก็กดใช้ในคราวเดียวนะครับ ก็จะสามารถทำให้ snap ได้ระหว่างที่เรา fireball หรือว่า snap แบบไม่มี cooldown นั่นเองครับ โดยปกติแล้วถ้าเราไม่เอาสกิล snap ไปใส่ตรง spell slinger นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการ burning มันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะมี cooldown นะ เวลาเราดีดตอน burning เสร็จ ก็จะเป็นการดีดระเบิดตึ๊บแล้วมันก็จะ cooldown แบบนี้เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยมันต้องติด burning ก่อนถึงจะใช้สกิลนี้ได้ กด อ่า อันนี้คือยังไม่ติดนะ ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันที่เราจะทำให้ติด burning เพราะเราไม่ได้ใส่อะไรที่เกี่ยวกับความแม่นยำในการ burning เลยนะฮะ นี่ตีไปแล้วกดตุ๊บนี่เรียบร้อย cooldown แล้วมันจะมีลูก infusion ตกแล้วเราเก็บ พอเก็บครบ stack ปุ๊บ ยิงตึ๊บมันก็จะกระจายแบบนี้เลยนะครับอ่ะกดดีดนิ้วตึ๊บ cooldown เห็นไหมครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราเอา skill นะครับไปใส่ตรงนี้นะครับ Spell Slinger นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการเก็บพลังงานแล้วใช้ในคราวเดียวนั่นเองนะครับ แล้วเก็บได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เช่น อันเนี้ยซิกมาก็ยิงอ่ะได้พลังงานมา สอง แล้ว จริงๆก็พร้อมที่จะ snap แล้วนะครับ อย่างอันนี้อ่ะวิ่งไปหา monster แป๊บอ่ะเจอกองกองนี้นะครับ เราตีไปนะครับ ถามว่าติด burning ยังนะครับมอนตายเลยนะฮะเอาให้ติด burning ก่อนตีไปนะครับ ตัวนี้ติด burning แล้วกดตึ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือระเบิดแล้ว แต่ทีเนี้ย skill มันจะไม่ cooldown เห็นไหมครับ และมีลูกไฟตกด้วย เราก็แค่กดเก็บพลังงานครั้งต่อไปแล้วเราก็ดีดต่อได้แบบรัวๆได้เลยนะครับอ่าขอเก็บของหน่อยนะครับอ่ายิงไปแล้วก็เก็บพลังงาน ถ้าตัวติด burn กดได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ต้องรอ cooldown ด้วย แล้วก็ดีดรัวๆด้วยนะครับ ถ้าหากว่า monster ติด burning แล้วก็มีโอกาสได้ infusion ที่ค่อนข้างเยอะมากมายเลยตกลงมาบนพื้นให้เราเก็บนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็น mechanic ในการเล่นนะครับ ก็เลยเอามาใส่กับ Spell Slinger แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ตัว ward ตัวดีๆ แล้วนะครับ ที่ไม่ใช่ตัว Dueling Ward นะครับ ก็สามารถกดแบบ manual อย่างที่ซิกมาเอาออกมาวาง แต่ต้องรอ cooldown เลยนะ แต่ต้องมั่นใจว่าตีให้ติด burning มากเพียงพอนะครับ แล้วกดนะครับ ไม่ใช่ว่า Infusion จะตกทุกตัวนะ อันนี้ก็ระวังไว้นิดนึงเนี่ยตีไปนะครับ กดตับเนี่ยระเบิดแล้วมันตกเยอะมากเลยเห็นไหมครับ ก็แค่เก็บนะครับ ก็ต่อเนื่องดีดตีดีดตีดีดเลยเห็นไหมตีดีด อันนี้ใช้แค่แบบ fireball นะ ก็มีการลิงก์แบบนี้ครับ ก็คือลิงก์ตัว Harmonic นะครับ แล้วก็ตัว Boundless Energy ตรงนี้นั่นเองครับ นี่เป็นการเก็บพลังงานที่เร็วขึ้นนะครับ มี skill ตัว Sigil นะครับ of Power ตัวนี้จะเป็นของไม้เท้าตัวที่ สอง นั่นเองครับ เป็นการวางบนพื้นแบบนี้นะครับ เพื่อสลับอาวุธนะครับ สลับอาวุธเพื่อวางแบบนี้แล้วก็ spam skill เพื่อได้รับ damage ของ spell นั่นเองครับ เอามาลิงก์กับตัว Prolong นะครับ Magnify นะครับ แล้วก็ Second Wind นั่นเองครับ กดได้ สอง ครั้ง ในส่วน skill ที่ซิกมาไม่ได้ใช้แล้วซิกมาก็จะขอไม่พูดแล้วกันนะครับ แต่ก่อนใช้ไง แต่เนี้ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ต่อไป Despair นะครับ Despair ก็จะอยู่ในโหมดอาวุธ สอง นั่นเองครับ พอใช้ skill นี้ก็จะสลับไปอาวุธ สอง นั่นเองครับ เดี๋ยวมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงใช้ skill นี้ที่อาวุธสองนะครับ ก็ลิงก์กับตัว Prolong นะครับ ลิงก์กับตัว Curse ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์กับตัว Heightened Curse นะครับ แล้วก็ลิงก์กับตัว Efficiency นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการประหยัด mana เพราะว่าค่อนข้างใช้ mana ค่อนข้างเยอะเลยครับ ลงไปแบบนี้นะครับ เอาเลือดเราหมดแหละ พระเอกของเราครับ main skill ที่เราจะใช้ประจำก็คือ skill นี้นะครับ Ember Fusillade นั่นเองครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นการเรียกไฟมาอย่างนี้นะครับ ลิงก์กับตัว Fog นะครับ เป็นการตีเพื่อกระจายออกไปด้านหลัง Concealed Casting นะครับ เพื่อเพิ่มในส่วนของ Damage Spell สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราจะ Spell มีความไวช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมี Wind Charge ด้วยนะครับ Wind Charge เนี่ยจะเป็นการเรียกออกมาด้านข้างเพื่อกระจายออกไปรอบตัวนะครับ เป็นการกดครั้งเดียวแล้วมาแบบ รอบตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดูนะฮะว่าจะติดตอนไหน นี่มันจะออกไปด้านข้างแบบนี้ครับ มันจะไม่ไปด้านหน้านะฮะ ก็จะเป็นการเคลียร์ map ที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นการเรียกออกมาครั้งเดียว แปด ลูกนั่นเองครับ ปกติมา สาม ลูกนะ ต่อไป Unleash นะครับ ติดเพื่อเรียกลูกบอลในคราวเดียวได้มากขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าจะใช้ตัวพลังงานเยอะนะ ตัวนี้จะทำให้เสีย mana หรือว่าเสียเลือดของเราค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ความสบายของการติด Unleash คือการกดครั้งเดียวแล้วมีลูกบอลหลายลูกนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็น sub gem พิเศษนะครับคือ sub gem ของ patch เนี้ยเป็น sub gem ใหม่นะครับที่ชื่อว่า Atalui's Bloodletting นะครับ ตัวนี้นะครับให้พูดง่ายๆเลยนะครับ ยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่สังเกตตัวเลขที่เป็น flat damage ที่ยืนเมืองของซิกมาถ้าซิกมาถอดออกไปนะครับเหลือแค่แสนห้านะครับพอใส่ตัวนี้เข้าไปหกแสนนะครับเพราะฉะนั้นการบิวเลือดเยอะๆของตัว Blood Mage เนี่ยนะครับจะทำให้ตัวตะลุยได้ผลมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นนั่นเองครับยิ่งทำเลือดเยอะยิ่งแรงขึ้นนั่นเองครับถัดมาจะเป็น skill sub skill นะครับที่เป็น damage ก็คือ Fireball นะครับ Fireball จะติดในส่วนของ Unleash นะครับ Concise นะครับ Fire Mastery นะครับตัว Frost ก็ยังติดนะแล้วก็ gem ใหม่อย่างตัว Sioni's Temper นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับกล่าวง่ายๆก็คือตัวไซโอนี่นะครับทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ projectile ของตัว Fireball เพิ่มมากขึ้นในการคลิกครั้งเดียวนะครับและ skill สำคัญสำคัญก็มีแค่นี้ครับตัว Frost Wall Sigma ไม่ได้เล่นนะครับมาดูกันที่ของสวมใส่ก่อนนะครับในคลิปคลิปนี้ Sigma ก็จะพูดถึงของสวมใส่ที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะฮะส่วนของอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเสริมเติมแต่ง damage เพิ่มธาตุอะไรพวกนี้ของพวกนี้ซิกมาลงไว้ให้ใน macro แล้วนะครับถ้าอยากดูก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับจะบอกแค่ส่วนสำคัญของ build build นี้ ส่วนสำคัญอันดับแรกที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือเสื้อตัวนี้นะครับสังเกตว่าซิกมาไม่ได้ใช้ตัวออร่าอะไรเลยนะ เสื้อตัวนี้จะ boost เลือดนะครับถึง พันห้าร้อย เลย ถ้าสมมติ corrupt ดีๆก็มากสุดถึง พันแปดร้อย เลยนะครับแล้วก็ใส่ rune ตัวที่มันเป็น rune increase maximum life นะครับเพิ่มเลือด สามเปอร์เซ็นต์นะครับหรืออาจจะ corrupt ให้ติด สาม rune ใส่ไป สาม rune ก็เป็นไปได้นะครับทำให้เลือดเราเยอะขึ้นอย่างซิกมาเนี่ยใส่แบบนี้ซิกมาก็เลือด สี่พันแปดร้อย แล้ว ตัวเนี้ยสำคัญสำหรับ build นี้มากเลยนะครับ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นที่เพื่อนๆห้ามพลาดก็คือสำหรับเสื้อตัวนี้จะมีเงื่อนไขก็คือถ้าใส่ไปจะ no spirit นะครับใช้ตัวพลังวิญญาณไม่ได้พลังวิญญาณของเราอ่ะจะกลายเป็นศูนย์เลยนะครับ ไม่ใช่ mana นะ หมายถึงพลังวิญญาณ ส่วนที่ สอง ที่สำคัญนะครับ ตัวโล่นะครับ ตัวโล่เนี่ยจะทำ combo กับเสื้อนั่นเอง เพื่อที่จะ boost damage นะครับ ตัวเนี้ยนะครับบอกได้เลยว่า skill จะแรงไม่แรงก็ต่อเมื่อมีเลือดเยอะนั่นเองครับ ยิ่งเลือดเราเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ skill spell นะครับแรงขึ้นนั่นเองครับหนำซ้ำยังไม่พอนะครับ ตัว critical ของ skill ที่เราใช้ก็จะแรงขึ้นตามเลือดด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น critical อาจจะ increase ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่งร้อย maximum life นั่นเองครับ ภาพรวมของโล่ unique ตัวนี้นะครับ ก็คือการใส่เข้าไป combo กับเสื้อ ถ้าเลือดเยอะก็แรงขึ้นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวซิกมาจะถอดแล้วใส่ให้ดูนะ อย่างตัว Ember ที่เป็น skill หลัก Sigma ใช่ไหมครับ มี damage อยู่ที่ หกแสนนะครับ พอถอดไปปุ๊บ เหลือ แปดหมื่น นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เป็น หกแสน นะครับ ทีนี้นะครับ มาดูในเรื่องของ Critical ดีกว่านะครับ Critical แม่นตรงนี้นะครับ ที่เป็นผลเกี่ยวกับโล่ที่ combo กับเลือดนะครับ ถอดไปปุ๊บ เหลือ สี่สิบเก้า ใส่ไปปั๊บ เป็น แปดสิบห้า เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญเป็นอันดับที่ สอง ที่จะมา combo กับเสื้อนั่นเองครับ ชิ้นถัดไปนะครับ ถือว่าเป็น unique สำคัญระดับกลางๆนะครับ มีได้ไหม มีก็ดี ไม่มีได้ไหม ไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่ามีดีกว่านะครับ ก็คือสร้อยตัวนี้นะครับ เป็นสร้อย unique นะครับ สร้อยตัวนี้นะครับ สังเกตว่าจะบวกเลือดอย่างมากเลย ตัว Mana Regenerate เราไม่ได้ใช้นะครับ แต่จะ increase maximum life ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วจะมีในส่วนช่วยในการ recovery เลือดก่อนที่จะถูก monster โจมตีด้วยนะครับ มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ แต่ซิกมาบอกเลยว่ามีดีกว่านะครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นส่วนที่เป็นอุดรอยรั่วเกี่ยวกับเรื่องต้านธาตุเรื่องเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถไปดูได้ใน Max Roll นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยใส่ตามความเหมาะสมของตัวละครที่ขาดหายไป ใส่ดีก็แรง ใส่ไม่ดีก็เป็นไปตามของที่สวมใส่เป็นไปตามงบ แต่ว่าของ unique ที่พูดถึงนะครับ ถ้าใส่ครบ สาม ชิ้นแล้วก็แรงในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราไปดู Passive Skill Tree กันนะฮะ มากันใน Ascendancy นะครับ ของตัว Blood Mage ก่อนนะครับ บังคับให้อัพอยู่แล้วครับ ตรงนี้จะเป็น Point Free นะครับ ก็คือการตีแล้วก็จะเสียในส่วนของ mana พร้อมกับเลือดนั่นเองครับ เวลาทุกๆ ครั้งที่ Blood Mage ตีนะครับ ซิกมาจะบอกเป็น step การอัพนะครับ ว่าเริ่มยังไงนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่น Blood Mage นะครับ ควรอัพยังไงก่อนแล้วกันนะครับส่วนตัวซิกมานะครับ อัพไปทางด้านซ้ายตรงนี้ก่อน สอง จุดนะครับ ในการเปลี่ยน class class แรกนะครับ มันจะมีเปลี่ยนคลาสอยู่ สี่ ขั้นนั่นเองครับ ขั้นแรกเนี่ยซิกมาอัพตรงนี้นะจะเป็นการดูดเลือดนะครับ โดยสามารถใช้ spell ในการดูดเลือดได้อ่าคลาสนี้พิเศษนะ เวลาออกตัว skill นะครับที่เป็น spell สามารถดูดเลือดได้ด้วยนะครับ ก็ดูดเลือดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันจะเป็นการค่อยๆ recovery เป็นการดูดเลือดไม่ใช่แบบกดแล้วเพิ่มแบบลึบลึบลึบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ หลังจากนั้นครับ การเปลี่ยนครั้งที่ สอง จะเป็นการ boost damage อย่างมากเลยครับ อัพผ่านมาทางด้านซ้ายผ่าน critical hit chance นะครับ เข้ามายังตัว base critical hit chance for spell is สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเข้าตัวตรงๆเลยนะครับทำให้ตัว skill เราเริ่มติด critical และมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วครับ พอเปลี่ยนครั้งที่ สาม นะครับ แนะนำให้ออกมาทางขวาก่อนอย่าเพิ่งบ้าพลังนะครับ ออกมาทางขวาเนี่ยจะเป็นการ save ชีวิตอย่างมากนะครับ ในส่วนของ skill grasping ตัวนี้นะครับ ตัว grasping เนี่ยจะเป็นการชะลอการสูญเสียเลือดนะครับ ช่วยเราในเรื่องของการป้องกันหรือว่าการตายได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆยังไม่มีความสามารถพอในการหลบมอนนะครับ หรือยังต้องเอาหน้าไถเพราะว่าคลาสของตัว Blood Mage เนี่ยนะครับค่อนข้างแบบเอาหน้าไถได้สนุกเลยนะครับไถไปปุ๊บมีเลือดตกลงมาเก็บปุ๊บแล้วก็วิ่งไถได้ต่ออะไรทำนองนี้ซิกมาก็ทำอยู่นะครับตัวนี้จะช่วยเพื่อนๆได้อย่างมากเลยนะครับในสอง passive ตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองรอดนะครับให้ ผ่านมาอัพตรงนี้เลยนะครับ ตัว Gore Spike นะครับ ตรงเนี้ยนะครับยิ่งเลือดเราเยอะยิ่งได้ Critical Damage นั่นเองครับ ก็ ห้าสิบ ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะนะ หรือว่าอัพเป็นลำดับสุดท้ายเหมือน Sigma ก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็น Passive Skill ต่างๆนะครับ ที่ Sigma จะพูดต่อไปนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญ นอกนั้นเปิดดูใน Max Roll ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีคำถามในส่วนของ node ที่ Sigma พูดข้ามไปสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ เดี๋ยว Sigma จะพูดถึงในส่วนสำคัญที่ Sigma ขาดไม่ได้เลย ถ้าแบบว่าไม่อัพตรงนี้แล้วจะขาดใจตายเลยนะครับว่ามี node ตรงไหนบ้าง node สำคัญแรกนะครับในช่วงต้นเกมนะครับการอัพสิ่งนี้ดีมากๆเลยนะเป็นการเพิ่มในส่วนของ Projectile แต่ว่าจะเป็นโอกาสในการเพิ่มนะครับ สมมุติเรายิง Fireball ไปหนึ่งลูกใช่ไหมมันก็จะมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม สอง ลูกนั่นเองนะครับแล้วก็รวมๆกันในช่วง node แถวๆเนี้ยนะครับรวมๆกันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆเลยนะครับที่จะออกตัว Projectile เพิ่มขึ้นอีก สอง ลูกครับไม่ว่าจะเป็นตัว Ember หรือ Fireball ก็ใช้ได้หมดครับถัดมาจะเป็นตัวด้านบนนี้นะครับอ่าตัวด้านบนตัวนี้นะครับตัวด้านบนตัวนี้ช่วยอะไรนะครับในส่วนของอาวุธหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Reduce Skill Effect Duration นะครับตัวนี้จะมีความสามารถที่จะเอาไปใช้กับสกิล Ember ที่เป็นสกิลหลักนั่นเองครับ จะทำให้ Ember เวลาเราเรียกลูกบอลออกมาแล้วมันจะออกจากตัวเราไปเลยนะครับอย่างรวดเร็วนะครับไม่ได้ดองนานว่างั้นเถอะนะครับหมายถึงว่าเรียกมาออกเลยแล้วเราเรียกต่อแล้วมันจะทำให้ยิงได้ต่อเนื่องนั่นเองครับหนำซ้ำยังไม่พอครับในอาวุธหนึ่ง Sigma ก็มาอัพด้านล่างเนี่ยแถบด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีในส่วนของตัว Reduce Skill Effect Duration เนี่ยอันนี้เอาไปใช้กับ Ember อยู่เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าไอ้ตรงสกิลเนี้ยขอ recommend นิดนึงนะครับระวังไว้ด้วยนะครับก็คือการอัพแบบเนี้ยคือการอัพแค่สกิลหนึ่งที่เป็น weapon หนึ่งเท่านั้นนะครับหากว่าเพื่อนๆไปอัพรวมกับอาวุธที่สองนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือการที่เพื่อนๆกด Curse ลงพื้นเพื่อการลด Chaos นะครับหรือว่าจะเป็นการกดตัวสกิลนี้ Sigil of Power เนี่ยนะครับมันจะทำให้หมดไวนั่นเองครับเพราะว่าตัวสกิลเนี้ยมันจะทำให้อะไรที่เราวางหรือว่าใช้สกิลไปหมดไวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยโผล่ขึ้นมาเป็นอาวุธที่สองนะครับก็อัพเป็นตรงข้ามเลยจะเป็นเส้นสีเขียวนี่คืออาวุธสองแล้วนะอ่าจะไม่ใช่อาวุธหนึ่งนะครับ เส้นสีเขียวที่เป็นอาวุธสองอ่ะจะเป็นตัว increase duration นั่นเองครับ increase duration ก็คือการทำให้สกิลอยู่นานนั่นเองครับซึ่งมันไม่เหมาะกับการเอาไปอัพอาวุธที่หนึ่งไงนะครับให้เพื่อนๆนึกภาพตามผมว่าถ้าเพื่อนๆเรียกลูกบอล Ember มาอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแล้วเราเอา duration นะครับให้นานขึ้นไปใช้กับในส่วนของอาวุธสองอะไรเงี้ยตัวลูกบอลเนี่ยมันก็จะอยู่กับเรานานกว่ามันจะยิงออกไปอะไรประมาณนี้ครับมันจะทำให้ damage ไม่ต่อเนื่องนั่นเองครับเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะอัพแยกเป็นอาวุธที่สองนะครับเส้นสีเขียวทั้งหลายอย่างนี้นะครับนี่เส้นสีเขียวลงมาอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการ อัพเกี่ยวกับ area ของการ curse แล้วนะครับจะเป็นล้อเกี่ยวกับการ buff curse การใช้ตัว skill นั่นเองครับนี่ก็จะมีด้านล่างอยู่นะเอาเป็นว่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่ max roll ได้นะครับตัวสำคัญที่สุดที่สุดที่สุดแล้วก็ที่สุดของ build นี้นะครับจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่อัพตรงนี้นะครับก็คือ Black Flame Convert นะครับ กล่าวโดยภาพรวมเลยก็คือเอาสกิล spell ไฟของเราอะให้มันกลายเป็น Chaos Damage นั่นเองครับ ขยายความนิดนึงนะครับ การใช้สกิลไฟกลายเป็น Chaos Damage เราจะต้องดันแต่ Chaos ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ เราสามารถ option ของนะครับให้มันเป็นไฟ Damage ก็ได้ Spell Damage ก็ได้ Chaos Damage ก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับ มันก็จะถูก convert นะครับไปเป็น Chaos หมดเลยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆไปดันแบบ Lightning Damage อะไรอย่างเงี้ยนะที่ไม่ใช่ Extra นะครับ อะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่มีผลนะครับ เพราะนั้นมันจะเป็นสกิลที่ไม่ใช่ธาตุไฟที่เป็น convert ไปเป็น Chaos นั่นเองครับ แต่recommend นิดนึงระวังไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Level of all fire spell เนี่ยนะครับ ให้เอา Fire Spell นะครับที่เป็น Level Skill นะครับไม่ใช่ว่าไปเอา Chaos Spell นะนี่ระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าสกิลที่เราติดนะครับ มันเป็นธาตุไฟ แค่มัน convert ไปเป็น Chaos เท่านั้นเองครับ ถ้าใส่เป็น Chaos Spell Level Gem ก็จบเลยนะครับ มันจะไม่เพิ่ม Level Skill ตัว main ของเราเช่น Ember นะครับ Fireball นั่นเองครับ ผ่านมาด้านซ้ายนะครับ แวะตรงนี้นิดนึงต้องอธิบายเลยแหละนะครับ ก็คือตัว Arcane Surge นั่นเองครับ นี่อัพมาตรงนี้นะ ผ่านมาด้านซ้ายนะครับ จะทำให้มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์โดยรวมนะครับในการตีติด Critical Hit นะครับ จะทำให้ได้ Arcane Surge นั่นเองครับ Arcane Surge เนี่ยนะครับจะทำให้เราตีเร็วคือ Cast Speed นะครับเร็วขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Regenerate Mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า Regenerate Mana เนี่ยเราไม่ได้เล่นนะ เราเอาแค่ Cast Speed เพื่อ combo กับด้านขวาตรงนี้นะครับ Cast Speed กับการได้มาของ Arcane Surge นะครับ combo กับด้านขวาตรงนี้ เมื่อเรามี Arcane Surge นะครับจะมีการ Regenerate เลือดนะครับ รวมแล้วตรงนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็จะมีการ Regenerate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีด้วยของเลือดนะครับ ถ้าเราติดสถานะ Arcane Surge นั่นเองครับ อันนี้จะเป็น node ของ patch ใหม่นะ ถัดมาด้านล่างครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนที่จะต้องอธิบายขยายความเพิ่มก็คือจุดตรงนี้นะครับ อ่า สังเกตว่าทำไมซิกมาถึงไม่มี mana เพราะว่าซิกมาทำให้ตัวเองอะ no mana ก็คือไม่มี mana นะครับ cost ทั้งหมดนะครับที่เป็นการออกสกิลอะไรพวกนี้นะครับ จะถูกรวมไปที่ตัวเลือดเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เวลาออกสกิลมันก็จะเสียแต่เลือดไปรัวๆนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าซิกมาเนี่ยใช้เลือดน่ากลัวมากนะครับ คลิกไปครั้งหนึ่งเสียเลือด สองพัน เลยนะครับ แต่ทำไมถึงใช้ได้ เดี๋ยวมันมีเหตุผลครับ ไปไปดูเหตุผลตรงนั้นกัน และอันนี้คือที่สุดของบิวถ้าไม่มีเนี่ยบอกได้เลยว่าชีวิตอาจจะลำบากครับ ที่สุดของบิวอยู่ตรงนี้ฮะ ขึ้นไปด้านบนอันนี้ซิกมาพยายามแบบเอามาพูดที่หลังไงครับก็คือตัวนี้นะครับ เขาชื่อว่า Undying Heart นะครับ Timeless Jewel นะครับ วิธีการเลือก Timeless Jewel เนี่ยนะครับ ให้เลือกของ Tech Load นะครับ Tech Load คือตรงนี้ นี่ครับคำว่า Tech Load ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเลขเนี่ยเอาใกล้เคียงซิกมาไว้ก่อนแล้วกัน ในตัวเลขเนี่ยซิกมาอธิบายไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันมีผลอะไรยังไงซิกมาก็พยายามทำตัวเลขให้ใกล้เคียงกับผู้เล่นที่เราไปดูนะครับ สุดท้ายมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวเลขเยอะหรือน้อยกว่านี้ไม่แน่ใจว่ามันมีผลอะไร ยังไงเพื่อนๆที่อยากอธิบายให้คนอื่นเขาฟังนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อที่จะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กันได้นะครับ แต่ว่าปัจจัยสำคัญเลยการเลือก Undying Heart นะครับ ให้เลือกของ Tech Rose ตรงนี้นะครับ พอใส่ Undying ตรงนี้ไปแล้วนะครับ node ใหญ่หรือ node หลายๆ node ที่อยู่ในวงเนี่ยนะครับ มันจะทำการเปลี่ยนแปลงครับ มันจะไม่ใช่คุณสมบัติเดิมแล้วนะครับ ทีเนี้ย node ใหญ่มันจะให้ผลแบบนี้ครับ นี่ครับเขาจะ regenerate หนึ่งเลือดนะครับ ต่อ แปด เลือดที่เสียไปนั่นเองครับ ใน แปด วินาทีที่ผ่านมานะครับ แต่พออัพตรงนี้ cost ในการเสียเลือดอ่ะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ บอกไว้ก่อนถ้าเราถอดออกไปเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าตัว Ember เนี่ยมันก็จะเสียน้อยลงเห็นไหมตัว Fireball ด้วยนะ แต่ถ้าเราใส่ไปเนี่ยมันจะเสียเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ทำไมมันถึงทำให้อยู่รอดใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่คือได้เลือดหนึ่งนะครับใน แปด เลือดที่จ่ายไปนะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆดู Regenerate อ่ะข้อ Sigma มีค่อนข้างน้อยเลยใช่ครับ แต่เมื่อไหร่ที่ Sigma ออก skill แล้วสแปมรัวๆ มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ ออก skill ครั้งแรก Regenerate ช้าเหลือเกินใช่ไหมครับ สี่ร้อย เพิ่มมาเป็น สี่ร้อย แล้วนะครับ อ่า กดไปปุ๊บ แปดร้อย นะครับ อ่า ยังนิ่งที่ สี่ร้อย คือกลับมาไง แต่ถ้าเรากดรัวๆล่ะครับ แน่นอนว่ามันจะ stack ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ครับ มัน stack ในส่วนของ Regenerate นะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ตามความไวของเราเลยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่า Regenerate แรงๆ แบบนี้ทำให้ Sigma ไม่ตายนั่นเองครับ นี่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 สุดท้ายแล้วแบบนี้เลยครับ แบบโดนมอนลุมล้มอย่างเงี้ยครับ เราล้มต่อหน้ามอน มอนกระทืบเรา เรายังไม่ตายเลยครับ เรามีการเสียเลือดแล้วก็ regenerate รัวๆแบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้น build เราเนี่ยจริงๆมันเป็น build ตายยากถึงในคลิปมันอาจจะดูหวาดเสียวก็ตามนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ในส่วนของบิวเราไม่มีคงแย่ เอาละครับในส่วน passive สำคัญสำคัญที่ Sigma ได้กล่าวอ่ะก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไปตามดูในส่วนของ Max Roll ว่าอัพยังไงแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ Sigma ใน Max Roll ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว G วง G w เนี่ยใส่ไว้ให้หมดแล้วนะครับ ส่วนตัว Undying เนี่ยไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่าก็ให้ดูตามคลิปนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น node เกี่ยวกับเรื่องของตัว stat เรื่องของการ save ชีวิตเรื่องของการ critical นะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนจบคลิปดีกว่าครับ ข้อดีของบิวบิวนี้นะครับ ด้วยการที่เราต้องกดไปเรื่อยๆ จน regenerate มันถึงขั้นสุดนะครับ เลือดเด้งแบบไม่พักเลยนะครับ จังหวะที่เราวิ่งนะครับ patch นี้มีการวิ่งไง แล้วแบบเราเป็น build speed เนี่ยรองเท้า Sigma ก็แบบวิ่ง หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหบอกเลยนะฮะ ชอบที่จะวิ่งมากแล้วเวลาเรา regen ถึงขีดสุดนะครับ เวลาเราล้มอ่ะโดนตีอ่ะไม่ตายนะครับอ่าถ้ามันไม่ใช่บอสที่มันตุ๊บเดียวตายแล้วก็ทำกันธาตุให้มันเต็มๆก็ได้นะฮะ มันจะ regen เลือดสู้เลยครับ บอกเลยว่าตายยากมากนะครับ และ build เนี้ยนะครับ ถึงจะเป็นนักเวทก็ตามได้ damage ที่รุนแรงเพราะว่าเป็นนักเวทนะครับ แต่ว่าถือเป็น build ที่สามารถเอาหน้าไถ monster ได้ด้วยนั่นเองครับ ก็พยายามมาดู Sigma ในไลฟ์แล้วกันว่า Sigma เอาหน้าไถ monster ยังไงนะครับ ส่วนข้อเสียล่ะครับ ข้อเสียก็คือทุกๆ ครั้งที่เราจะเริ่มสตาร์ตตี monster ครับ เราจะต้องทำการ spam skill นะครับ ให้ทำการ regenerate เด้งเร็วๆไว้ก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าเราไป regenerate ช่วงต้นๆนะครับ แล้วโดนมอนตีแรงๆอ่ะ แล้ว regenerate มันยังช้าอยู่โดนตีปุ๊บเราตายได้เลยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นตอน start ลง map นะครับต้องทำการกด skill ไว้ก่อน หรือก่อนตีบอสก็อาจจะต้องวางแล้วกด skill ไว้ก่อนให้มัน regenerate เร็วๆ เพื่อที่จะรับ damage บอสและ regenerate ให้ทัน เพราะเราไม่ได้ทำขวดเกี่ยวกับขวดเลือดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น build นี้ก็จะเมื่อยนะ กดย้ำๆก็หามาคง macro อะไรมากดแล้วแต่เลยครับ ส่วนเพื่อนๆคิดว่าตัวบิวบิวเนี้ยมีข้อดีข้อเสียยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และอยากจะบอกว่าบิวเนี้ยเป็นแค่เวอร์ชันหนึ่งนะครับเพราะซิกมากำลังจะทำเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันสอง แตกออกไปนะครับ ที่จะเป็นเวอร์ชัน ซี โอ ซี แล้วอาจจะเปลี่ยนของบางชิ้นด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอทำตรงนี้ให้มันแรงก่อน เดี๋ยวเราจะทำ ซี โอ ซี กันต่อไป ในส่วนของ Black Flame Ember นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ซิกมาต้องขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ให้ซิกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิวอื่นต่อนะ ที่จะลงคลิปให้นะครับ สวัสดีครับ